สวัสดีครับพบกับผมหมอยนในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นะครับผู้ที่เกิดราศีสิงห์ก็คือผู้ที่เกิดช่วงระหว่างเวลาวันนะครับวันที่ 16 สิงหาคมถึงวันที่ 16 กันยายนนะครับของทุกๆปีนะครับก็จะเป็น ชาวราศีสิงห์นะครับส่วนผู้ที่เป็นลัคนาสิงห์นะครับก็แนะนำให้ ชมอีกคลิปหนึ่งนะครับที่เป็นทำขึ้นมา แยกไปเฉพาะสำหรับที่เป็นลัคนาราศีสิงห์นะครับส่วนคลิปนี้นั้นก็เป็นของชาวที่เป็นราศีนะครับคือเกิดช่วงระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึงวันที่ 16 กันยายนของทุกๆปีนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณการกดติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ย้ำอยู่เสมอนะครับว่าการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์นะครับเป็นการอ่านจากการเปิดไพ่ยิปซีเท่านั้น การพยากรณ์ที่ออกมาก็จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ได้นะครับเพราะเป็นดวงกว้างๆนะครับและก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะครับเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับก็ขอให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจเป็นแนวทางให้กับท่านเท่านั้นก็พอนะครับก็ขอให้ทุกๆท่านนั้นได้มีพลังกายพลังใจที่สดชื่นแจ่มใสนะครับมีพลังงานบวกพลังงานดีๆในทุกๆเช้าของทุกๆวันนะครับเพื่อที่จะ ก้าวไปสู่ความเติบโตรุ่งเรืองก้ามผ่านกับดวงที่ไม่ค่อยดีทั้งหลายทั้งปวงถ้าว่ามีนะครับไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าสืบต่อไปนะครับดวงก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นในการดำเนินชีวิตของเรานะครับแต่สิ่งสำคัญดวงจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราเป็นหลักนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีสิงห์นะครับดวงในช่วงวันที่ 16 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2566 นี้ในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักนั้นจะเป็น ไปในทิศทางใดบ้างนะครับก็จะอ่านออกมาพอประมาณนะครับ ชาวราศีสิงห์นะครับ ชาวราศีสิงห์ผู้ที่เกิด วันที่ 16 สิงหาคมถึงวันที่ 16 กันยายนของทุกๆปีนะครับราศีสิงห์ดวงเป็นอย่างไรบ้างใน ครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายนนี้ The Moon นะครับ ชาวราศีสิงห์ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ก็จะอยู่ใน ลักษณะที่ว่ามีความวิตกกังวลกับอะไร ที่อยู่ในใจของท่านนะครับ อาจจะด้วยสถานการณ์บางอย่างที่เข้ามานะครับที่ทำให้มีความรู้สึก มีความคิดมีความกังวล มีความวิตกหรืออีกความหมายหนึ่งก็หมายถึงท่านนั้นเป็นผู้ที่มีความ จิตที่สามารถรู้สัมผัสถึงอะไรอะไรที่จะเกิดขึ้นได้ดีนะครับเรียกว่าเป็นช่วงของการมี เซนส์สัมผัสที่เข้ามา ทำให้รู้อะไรคาดการณ์อะไรได้ดีพอสมควรนะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ แล้วก็5 เหรียญนะครับ Five of Pentacles นะครับ สถานการณ์ของความยุ่งยากความ อึดอัด ความ อาจจะมีอะไรที่ไม่ค่อยราบรื่นนักนะครับ แล้วก็ The Emperor นะครับ แล้วก็ Eight of Cups 8 ถ้วยนะครับ แล้วก็ Eight of Wands 8 ไม้เท้านะครับ แล้วก็ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ แล้วก็ Six of Swords 6 ดาบนะครับ แล้วก็ Four of Wands 4 ไม้เท้านะครับ แล้วก็ Five of Swords 5 ดาบนะครับ แล้วก็ Judgment นะครับ ชาวราศีสิงห์ช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ก็ น่าจะเป็น อะไรที่ เคยสร้างความยุ่งยาก เคยสร้างความวิตกกังวล เคยสร้างความทุลักทุเลกับการที่จะเดินไปข้างหน้านะครับ บางทีก็ ไม่ค่อยแน่ใจอะไรกับสถานการณ์ของการงานต่างๆที่ผ่านมานะครับ ก็ทำให้ เดินไป ไม่ค่อยคืบหน้า ไม่ค่อยเติบโตในเรื่องของการงานอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหา ที่เข้ามาสร้างความขุ่นมัวให้จิตใจนะครับ หรือสถานการณ์ของ วิกฤตทางการงานที่บางทีไปคำนึงถึงรอบๆข้างของคนอื่นก็มาเกี่ยวข้องก็ทำให้วิตกกังวล ก็ทำให้ช่วงที่ผ่านมานั้นก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยดีนะครับ ในความรู้สึกของการดำเนินงาน ก็อาจจะก้าวออกจากสถานการณ์นี้ที่มีความอึดอัด มีความ ไม่ค่อยราบรื่นหรือการงานที่ไม่ค่อยสำเร็จส่วนที่เป็นปัญหาในเรื่องของการงานนะครับ ก็จะก้าวไปสู่ความมั่นคงนะครับ ไปสู่ความเติบโตความมั่นคงของการงานที่จะ เป็นไปในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ก็อาจจะเดินหันหลังให้กับสถานการณ์ที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นนะครับ อะไรที่มันไม่ตอบโจทย์ อะไรที่ทำแล้วมันไม่คืบหน้า อะไรที่เติมเต็มให้กับความสำเร็จไม่ได้ ก็มีการปล่อยวาง แล้วก็มีเดินออกจากสถานการณ์นั้นนะครับ บางคนก็ มีงานใหม่ที่รออยู่ข้างหน้า หรือธุรกิจใหม่ที่ทำการจะ เปิด ใหม่นะครับ ที่จะ ดีกว่าเดิมของเดิมๆที่มันไม่สร้างผลกำไรไม่ตอบโจทย์อะไรก็จะมีการยุติลงนะครับ แล้วก็จะ ไปสู่ที่ธุรกิจที่ดีกว่าเดิมที่ใหม่นะครับ ที่จะสร้างอนาคตที่จะเดินไปข้างหน้าด้วยความสดใส ที่ดีกว่านะครับ ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับ หน้าที่การงานบางคนก็จะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหน้าที่ตำแหน่ง นะครับ อาจจะมีการโยกย้าย งานย้าย หน้าที่ย้ายแผนก หรือมีการเลื่อนยศเลื่อนขั้นที่จะมีขึ้นนะครับ ก็จะเป็นไป ในทางที่ดีกว่าเดิมนะครับ ธุรกิจที่ผ่านมาบางทีก็อาจจะทุลักทุเลซบเซาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ก็อาจจะ ช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้มีการเปลี่ยนแปลง อาจจะมีการติดต่อกับชาวต่างชาตินะครับ ที่ ทำให้กิจการนั้นเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับหรือบางคนนั้นก็อาจจะไปประจำตำแหน่งไปรับหน้าที่การงานที่อยู่ในต่างประเทศนะครับก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในทางที่ดีเข้ามาอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ ทำให้เกิดสิ่งดีๆงานก็เข้ามาเยอะสำหรับ คนที่ผ่านๆมาก่อนหน้านี้ตั้งงานไม่ค่อยมีนะครับไปเรื่อยๆธุรกิจ เรียกว่าลงทุนไปแล้วก็ ไม่ค่อยมีกำไรสักเท่าไหร่นะครับก็ ทำให้ช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ จะเกิดสิ่งที่เกิดผลประโยชน์มากขึ้นนะครับมีการวางแผนคิดแก้ไข มองถึงผลประโยชน์ให้มีมากขึ้นนะครับบริหารจัดการด้วยตัวเองนะครับด้วยความรู้ด้วยความเข้าใจด้วยความ เก่งนะครับก็จะทำให้บริหารการ หน้าที่การงานได้อย่างดีนะครับแล้วก็จะก้าวออกจากอุปสรรคปัญหาทั้งหลายทั้งปวงนะครับที่มันเคยมีที่มันมีอยู่นะครับไปสู่ความมั่นคงที่จะสร้างความเติบโตขึ้นบางคนก็จะมีการได้เริ่มต้นของการเปิดธุรกิจที่ทำกับครอบครัวนะครับธุรกิจเล็กๆมีการเริ่มขยับขยายสำหรับบางคนที่ผ่านมาบางทีอาจจะมีการออกจากงานเดิมนะครับที่ งานที่ไม่ตอบโจทย์งานที่ทำประจำรับหน้าที่อยู่แล้วก็ไม่สร้างอนาคตที่ดีนะครับก็มีการยุติลงนะครับเพื่อที่จะ ออกมาวางแผนมีเงินทุนนะครับที่สักก้อนหนึ่งแล้วก็มาร่วมทำกับครอบครัวเปิดกิจการขึ้น ร่วมกับครอบครัวเป็นธุรกิจที่เล็กๆหรือระดับปานกลางนะครับที่จะสร้างอนาคตให้มั่นคงแล้วก็ไปสู่ของความเติบโตได้ต่อไปนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ กับการงานที่มัน ยุติกับสิ่งงานที่ไม่สร้างความเจริญรุ่งเรืองง่ายนะครับก็ยุติสงครามลงแล้วนะครับ สิ่งเหล่านั้นก็จะ สิ้นสุดลงหรือบางคนก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการงานที่ มีปัญหาระหว่างลูกน้องกับหัวหน้าที่มีเข้ามานะครับก็ทำให้การงานที่ผ่านมา มีปัญหานะครับแล้วก็ตัดสินใจในเรื่องของการยุติปัญหาลงก็อาจจะออกจากงานเดิมก็ได้ที่เคยทำอยู่นะครับเพื่อที่จะก้าวไปสู่ข้างหน้าที่มีความสดใสมีความรุ่งเรืองมากกว่านะครับก็เป็น ช่วงของการอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงช่วงเวลาดังกล่าวที่เกิดขึ้นนะครับโดย เรียกว่าเป็น ไปสร้างอนาคต ที่ดีกว่าเดิมนะครับดีกว่า ยอมจมอยู่กับสถานการณ์ที่ ไม่แย่ๆที่ไม่ดีนักที่แย่ๆทั้งหลายทั้งปวงนะครับที่บางทีบางท่านก็ ในแต่ละวันก็มีเรื่องของ การงานที่มีปัญหากับเจ้านายอยู่เรื่อยๆนะครับรับงานมาในแต่ละวัน ก็มีอยู่มากนะครับที่บางทีพอเข้าไปที่สำนักงานที่ทำงานแล้วก็มีปัญหากับเจ้านายระหว่างลูกน้องกับเจ้านายก็จะสร้างความกดดันอยู่เรื่อยๆก็อาจจะเป็นถึงจุดของการที่ ต้องยอม move on จาก หน้าที่การงานนั้นนะครับเพื่อยุติปัญหาต่างๆลดความกังวลลดความไม่สบายใจนะครับเพื่อไปทำหน้าที่ของตัวเองที่คิดว่า ลาออกจาก อุปสรรคปัญหาต่างๆทั้งหลายทั้งปวงที่มันเกิดขึ้นอยู่นะครับก็ไปทำหน้าที่ของตัวเองนะครับ เรียกว่าเป็นช่วงของการรู้การตื่นรู้เข้าใจอะไรหลายๆอย่างนะครับที่มีเข้ามานะครับ ก็บางคนก็อาจจะ ด้วย โชคชะตาวาสนาที่ทำให้เป็นช่วงของการได้รู้ตื่นรู้ถึงอะไรเข้าใจถึงอะไรนะครับบางทีบางคนก็เป็นไปได้นะครับว่าการที่ทำงานอยู่ในลักษณะที่เป็นลูกจ้างนั้นบางทีก็ไม่ได้สร้างความเติบโตไม่ได้สร้างอะไรที่ให้เดิน ไปข้างหน้าได้ด้วยดีสักเท่าไหร่นะครับบางทีก็อยู่ ภายใต้ของการ ควบคุมในการบงการอะไรต่างๆนะครับก็อาจจะทำให้ มีความอึดอัดในงานนั้นบางทีก็สะสมมาพอสมควรแล้วก็ตัดสินใจไปใช้ชีวิตของตัวเองที่เป็นส่วนตัวเป็นเจ้านายของตัวเองไปเปิด กิจการนะครับเมื่อการทำงานมาก็มีทุน มีเงินทุนก้อนหนึ่งพอที่จะใช้ในการที่จะลงทุนได้นะครับก็ตัดสินใจ ไปเปิดธุรกิจของตัวเองที่จะ เติบโตไปดีกว่าที่เป็นลูกจ้างนะครับดีกว่า อยู่ในแบบการปกครองของระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างนะครับก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในเรื่องของธุรกิจการงานนะครับ จะเกิดขึ้นก็มีความมั่นคงที่ดีต่อไปนะครับ ส่วนใน คนที่ทำงาน ในตำแหน่งต่างๆนะครับก็เป็นไปอย่าง ด้วยดีนะครับที่ งานของท่านก็ยังมั่นคงสำหรับนักบริหารนักปกครองต่างๆนะครับที่ทำงานบางคนก็มีงานที่ประจำตำแหน่งอยู่ในต่างประเทศนะครับก็เป็น ทิศทางที่ยังดีอยู่นะครับการงานที่มีความมั่นคงนะครับที่ สร้างความ มั่นคงให้กับท่านอยู่ด้วยดีนะครับสำหรับบางคนหรือหลายๆคนนะครับก็ ยังทำให้มีรายได้รายรับใน อาชีพหน้าที่หลักๆของท่านที่มีตำแหน่งประจำอยู่นะครับ ส่วนใน เรื่องของการเงินทิศทางการเงินของชาวราศีสิงห์ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ก็เป็นการก้าวออกจากท่านใดที่ธุรกิจ การงานทำให้การเงินไม่ค่อยคืบหน้าไม่ค่อย มีสักเท่าไหร่นะครับ บางคนก็อยู่ในสภาวะของการขาดแคลนเงินที่ผ่านมานะครับ ก่อนหน้านี้ทำให้เดินไปด้วยความทุลักทุเลในเรื่องของการที่จะมีเงินใช้เงินจ่ายนะครับ ก็ต่อไปนี้ก็เป็นช่วงเวลาของการที่จะมีเงินหลั่งไหลเข้ามานะครับ ก็ทำให้ก้าวผ่านกับ สภาวะขาดแคลนนั้นไปสู่ความอุดมสมบูรณ์สู่ความมั่งคั่งนะครับ ที่มีรายได้รายรับเข้ามามากมายในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ บางคนก็อาจจะมีงานเยอะที่เข้ามานะครับ ทั้งงานประจำงานที่เสริมเพิ่มเติมเข้ามาอ่านสื่อสารออนไลน์ที่มีเข้ามาบางคนก็มีการ ได้พบกับเส้นทางใหม่ๆ ที่เพิ่งรู้เพิ่งเข้าใจเพิ่งตื่นรู้ว่าการทำธุรกิจเกี่ยวกับออนไลน์นั้นก็อาจจะเป็น หนทางของการสร้างรายได้เข้ามานะครับ ก็ทำให้มี รายได้รายรับจากการทำธุรกิจออนไลน์เข้ามาได้ดีกว่ามนุษย์เงินเดือนดีกว่าการเป็น ลูกจ้างนายจ้าง ที่มีการปกครองอยู่ในระบบนั้นนะครับ ก็อาจจะทำเป็นธุรกิจของตัวเอง เป็นธุรกิจออนไลน์ที่สร้างค่าเม็ดเงินหลั่งไหลเข้ามาในแต่ละวันได้ด้วยความคล่องตัวที่ดีนะครับ ก็ทำให้ ท่านนั้นมีความมั่นคงในทิศทางทางการเงินที่ดีนะครับ เงินที่หลั่งไหลมานะครับ มีเงินก้อนเงินเก็บ นะครับ ก็จะก้าวไปสู่ของความมั่งคั่งแม้นจะช่วงนี้เงินที่เข้ามาอาจจะไม่ได้สร้างความร่ำรวยอะไรมากมายนักนะครับ แต่ก็จะสามารถก้าวผ่านกับอุปสรรคที่ขาดแคลนในเรื่องเงินที่เคยเป็นมานะครับ ก็จะไปสู่ของ ความมี ความอุดมสมบูรณ์ที่เกิดขึ้นมากกว่าที่เป็นมานะครับ ส่วนบางคนนะครับก็อาจจะมีในเรื่องของเกี่ยวกับเงิน ต่างๆที่มีรายได้เข้ามาจากเงินที่เป็นเงินค่าประกันความเสียหาย หรือเป็นเงินตกเบิกต่างๆที่ค้างๆอยู่ยังไม่ได้รับการชำระนะครับ ก็จะได้รับเข้ามาในช่วงนี้ บางคนบางท่านก็อาจจะมีได้รับในเรื่องของทรัพย์สินมรดกที่มีเข้ามาในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ที่เป็นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ที่มีเข้ามานะครับ ส่วนในเรื่องของรายจ่ายในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ชาวราศีสิงห์นั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับ บางคนนั้นก็อาจจะอยู่ในสถานการณ์ของ วิกฤตทางการเงินอยู่เหมือนที่เคยเป็นมาก็ เป็นไปได้นะครับแต่ก็จะมีผู้ ยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับแต่ที่ผ่านมาวิกฤตทางการเงินนั้นมัน ทุลักทุเลเรียกว่าเดินไปด้วยความยากลำบากการใช้จ่ายก็ไม่คล่องตัวมีการติดขัดนะครับก็จะมีผู้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็ทำให้ทิศทางทางการเงินก็คลี่คลายไปได้ด้วยดีนะครับโดยเฉพาะผู้หญิงที่มีฐานะดีมีหน้าตาดีนะครับผู้ที่ จะใจดียื่นมือเข้ามาช่วยเหลือกับชาวราศีสิงห์ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็ทำให้ สถานการณ์ทางการเงินที่มันวิกฤตนั้นก็สามารถก้ามผ่านออกไปได้ด้วยดีนะครับ และก็ระมัดระวังในเรื่องของรายจ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับกับรายจ่ายที่เราไม่พึงประสงค์ที่จะจ่ายอันนี้ก็ต้องรอบคอบระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับชาว ราศีสิงห์นะครับที่อาจจะมีเข้ามาที่ไพ่ขึ้นมาตั้งไพ่ใบแรกที่เดอะมูนก็ขึ้นมานะครับแล้วก็ไพ่ใบต่อมาก็คือ5เหรียญยังเข้ามาอีกนะครับแล้วก็มีไพ่5ดาบ แล้วก็มีไพ่8ถ้วยนะครับซึ่งสถานการณ์ของการเงินที่ส่อไปในการสูญเสียหรือจ่ายเงินหรือเสียทรัพย์สินที่เราไม่ได้มีการวางแผนไม่มีการเตรียมการหรือไม่มีอยู่ในโปรแกรมที่เราจะใช้จะจ่ายนะครับอันนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะครับโดยเฉพาะ การ ไว้วางใจกับคนอื่นที่ไม่ใช่ เป็นที่น่าไว้วางใจนักนะครับซึ่งเราจะต้องระมัดระวังนะครับช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ก่อนที่จะนำเงินจากกระเป๋าแล้วก็จะ จ่ายผ่านมือเราออกไปนั้นก็ต้องคิดคำนึงให้ดีนะครับเพราะผู้ที่ไม่พึงประสงค์ดีต่อเรามาหวัง ต่อทรัพย์สินของท่านในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็อาจจะทำให้ท่านเสียเงินเสียทรัพย์สินออกไปได้ง่ายๆเช่นกันตากว่าท่านไม่รอบคอบไม่ระมัดระวังนะครับเพราะเดี๋ยวนี้ในเชิง การหลอกลวงในการที่หวังผลประโยชน์ของคนอื่นนั้นมีเข้ามามากมายหลายรูปแบบบางทีเราก็ตามเกมก็ไม่ทันนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังแต่สิ่งสำคัญไม่ว่าจะตามเกมตันหรือไม่ตันก็ตามนะครับสิ่งที่เราคำนึง ระลึกถึงอยู่ในใจเสมอว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ก่อนที่จะควักออกจากบัญชีจากออกจากกระเป๋าของเราและจะให้หลุดมือไปจากมือเรานั้นนะครับก็ต้องคิดดีๆก่อนที่จะจ่ายออกไปนะครับเพราะบางคนก็อาจจะเผลอเรอได้ง่ายเช่นกันนะครับที่ ด้วยคำพูดคำจาหรือด้วยอะไรก็ตามแต่ที่เข้ามาแล้วทำให้เรา บางทีก็ทำให้เราหวาดกลัวรีบจ่ายออกไปง่ายๆโดยที่ไม่สืบหาข้อมูลอะไรเข้ามานะครับบางคนเขา โทรมาหลอกมาขู่อะไรนิดหน่อยว่าจะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้นะครับก็ยังไม่ได้ทันคิดพิจารณาว่า สิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่ก็บางทีก็รีบจ่ายเงินออกไปโอนเงินออกไปอันนี้ก็ต้องระมัดระวังรอบคอบด้วยนะครับก่อนที่จะจ่ายเงิน ออกไปไม่ว่าจากบัญชีจากกระเป๋าเราให้ผ่านมือเราออกไปนะครับคิดไตร่ตรองหาข้อมูลก่อนที่จะจ่ายออกไปนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับอันนี้ก็ต้องเน้นเป็นพิเศษนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับของชาวราศีสิงห์ช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็ ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดนะครับบางทีก็ช่วง วันเวลาดังกล่าวนี้ก็ยังไม่เกิดความรักขึ้นนะครับบางทีก็มอง หาใครก็มีแต่เมินหน้าหนีนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ก็ยังไม่ได้เกิดยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะครับสำหรับบางคนนะครับสำหรับบางคู่บางคนบางท่านนะครับที่มีการคบกันมาก่อน หน้านี้นะครับถ้าว่าสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์นั้นมันไม่คืบหน้าคบกันแล้วก็ไม่เติมเต็มให้เป็นความรักที่มีความสุขมีความสมบูรณ์ได้นะครับก็อาจจะจำเป็นต้องออกจากสถานการณ์ของความสัมพันธ์นั้นนะครับเพื่อยอมสละให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้มีความสุขหรือทั้งสองฝ่ายได้มีโอกาสในการที่จะสร้างความสุขความเข้าใจกับความรักความสัมพันธ์ที่ดีๆต่อไปอาจจะเป็น แยกย้ายกันไปเพื่อไปพบหนทางของความรักความสัมพันธ์ที่ดีกว่าเดิมที่ ผ่านมาที่มันแย่ๆที่มันมีแต่สร้างความคิดวิตกกังวลสร้างแต่ความเหนียวหนาวเหน็บให้เกิดขึ้นนะครับก็จำเป็นที่จะต้อง move on ออกจากกันนะครับเพื่อให้แต่ละคนแต่ละฝ่ายได้ไปพบโอกาสดีๆนะครับบางคนก็จะมีคนที่ หน้าตาดี มีเข้ามาหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติที่เข้ามาพบมาเจอเป็นความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะครับที่ทำให้ ความรักเกิดขึ้นที่จะ เดินต่อไปข้างหน้าเป็นคู่รักที่ดีต่อไปได้ในอนาคตที่จะไปสู่ของความเป็นครอบครัวขึ้นได้เช่นกันนะครับหรือบางท่านก็เป็นโอกาสของช่วงเวลาที่โชคชะตาได้กำหนดของคู่บุญ คู่บารมีคู่ครองหรือจะเป็นคู่กรรมก็แล้วแต่นะครับที่บางทีอาจจะกำหนดให้มาพบกันในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับที่จะเข้ามาพบเจอแล้วก็สร้างความผูกพันกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในชาตินี้นะครับจะเป็นคู่บุญหรือคู่กรรมอันนี้ก็สุดแล้วแต่โชคชะตาที่กำหนดนะครับที่จะมีเข้ามานะครับ บางคนก็เกิดขึ้นแบบรวดเร็วยังไม่ทันคิดยังไม่ทันตั้งตัวนะครับที่ผ่านเข้ามาแต่ด้วยโชคชะตาถูกกำหนดได้มาเจอกันในช่วงเวลาดังกล่าวนี้ก็จำเป็นให้เป็นไป ใน ตามที่จะเป็นนะครับส่วน บางท่านก็อาจจะมีในเรื่องของ การที่จะมีสมาชิกเข้ามาได้ในครอบครัวเช่นกันนะครับสำหรับบางท่านนะครับที่อาจจะไม่มีการตกแต่งอะไรกันขึ้นแต่ว่าก็อาจจะมีการเข้ามาอยู่ เข้ามา ใช้ชีวิตร่วมกันก็เกิดขึ้นได้ก็เรียกว่ามีสมาชิกใหม่เข้ามาอยู่ในครอบครัวเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มี เข้ามานะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับถ้าที่ผ่านมาความรักความสัมพันธ์นั้นมีแต่ความวิตกกังวลมีแต่สถานการณ์ของความหนาวเหน็บ นะครับที่ทำให้รู้สึกว่าความรักไม่ได้สร้างความอบอุ่นอะไรให้เกิดขึ้นเลยนะครับอยู่ชิดกันนอนเตียงเดียวกันนะครับแต่ก็เหมือนกับว่า นอนอยู่เดียวเปลี่ยวลำพังนะครับก็ สถานการณ์ของความกังวลเหล่านั้นความวิตกต่างๆเหล่านั้นนะครับก็จะก้าวผ่านออกไปนะครับก็ จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความอบอุ่นนะครับมีการดูแลถึงคุณค่าซึ่งกันและกันมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะมีความหนักแน่นในความรักความสัมพันธ์ต่อไปแม้จะไม่ได้สร้างความเป็นโรแมนติกอะไรนะครับเพราะว่าถ้าสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันทุลักทุเลหรือไม่ค่อยเกิดความสุขสักเท่าไหร่นะครับโอกาสที่จะสร้างความเป็นโรแมนติกนั้นก็อาจจะยากนะครับถ้าให้เกิดความโรแมนติกขึ้นก็ต้องใช้ระยะเวลาในการที่จะพัฒนาความรักจากที่สถานการณ์ความรักที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ก็ไปสู่ความรักที่ดีที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นและก็จะค่อยขยับขยายเติบโตพัฒนาไปเรื่อยๆเพื่อจะเป็นความรักที่เป็นโรแมนติกต่อไปนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นการช่วงผ่านสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีมาใหม่ๆนี้ก็ความรักก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่สร้างความมั่นคงเข้ามานะครับส่วนความเป็นโรแมนติกนั้นก็อาจจะยังไม่ค่อยเกิดขึ้นสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็จะเปลี่ยนแปลงไปสู่ความมั่นคงของความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะครับก็รู้ถึงคุณค่า ของความรักซึ่งกันและกันมองเห็นถึงค่าความรักความสัมพันธ์ต่อกันและกันจากที่ผ่านมาก็อาจจะทำให้เรารู้สึก ไม่ค่อยดีแต่พอเปลี่ยนแปลงตามความเข้าใจอะไรซึ่งกันและกันนั้นก็จะมองรู้ถึงคุณค่าของแต่ละฝ่ายนะครับหรือบางทีความรักความสัมพันธ์นั้น บางทีที่ผ่านมา เราอาจจะไม่ค่อยรู้สึกอะไรแต่พอถ้าเกิดจะมีการสูญเสียเกิดขึ้นภายในใจเราบางทีเราก็จะกลับมาเห็นถึงคุณค่าในความรักความสัมพันธ์ขึ้นในทันทีนะครับเรียกว่า อะไรถ้าอยู่ใกล้ตัวไม่ เกิดการที่จะสูญเสียใดๆก็อาจจะมองไม่เห็นถึงคุณค่าแต่พอ ทำท่าว่าจะมีการสูญเสียขึ้นมาก็จะเห็นถึงคุณค่าเห็นถึงประโยชน์ขึ้นมาทันทีอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับและก็นี่ก็คือ ลักษณะของความรักความสัมพันธ์ของคู่รักบางคู่ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในความรักความสัมพันธ์และก็พัฒนาไปสร้างกิจกรรมอะไรดีๆเกิดขึ้นในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับอาจจะเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันไปพักผ่อนด้วยกันที่ตากลมตากอากาศตากน้ำตกอะไรก็ตามแต่นะครับหรือบางคู่ก็อาจจะไปท่องเที่ยวถึงต่างประเทศได้ด้วยเช่นกันนะครับก็เป็นการสร้างความรู้สึกดีๆให้เกิดขึ้นต่อไปที่จะทำให้ความรักความ เข้าใจกันในครอบครัวคู่รักก็เป็นไปในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับและ ผู้ที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับ ชาวราศีสิงห์ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็เป็น ไม่ว่าจะเป็นราศีเมษนะครับที่เด่นๆนะครับหรือจะเป็น นอกนั้นก็เกี่ยวกับธาตุต่างๆนะครับธาตุดิน ธาตุน้ำนะครับธาตุ ลมและก็ธาตุไฟก็มีได้ทุกธาตุนะครับอันนี้ก็ไม่ใช่สำคัญในเรื่องแรกๆนะครับก็ขอให้มีความรู้สึกที่พึงพอใจ กับการรักที่มีเข้ามาเป็นช่วงแรกๆก่อนนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีส่วนเรื่องอื่นๆในเรื่องวันเกิดปีเกิดราศีเกิดธาตุอะไรก็ตามแต่นะครับก็จะเข้ามาเกี่ยวข้องในช่วงหลังๆทั้งสิ้นนะครับแต่การพบกันในช่วงแรกๆก็คือการถูกตาต้องใจพึงพอใจตรงสเปคตามที่ปรารถนาเท่านั้นก่อนเป็นหลักนะครับและก็นี่ก็คือดวงของชาวราศีสิงห์ในช่วงวันที่ 16 ถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะครับก็โดยพอประมาณนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับก็ขอให้ชาวราศีสิงห์มีความสดชื่นแจ่มใสมี ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ